ข้าวเสร็จแล้วนะฮะ หมายถึงตัวโครงพื้นฐานเนี่ยเสร็จแล้ว เราก็เหลือตกแต่งนิดนึงนะฮะระเบียงสี ข้างหลังก็ เอาสระว่ายน้ำไปไว้ข้างหลังดีกว่าเนาะ นะฮะ อ่าอันนี้บันไดนะฮะผมใช้ทำอะไร ตอนที่ยังไม่มีลิฟต์นะฮะ อ่าเนี่ยฮะเวลาผม ไม่มีลิฟต์ นะฮะ ผมก็ต่อ นะฮะผมสร้างบันไดขึ้นมาผมก็ save ไว้ถูกไหม เนี่ย มาจะเดินขึ้นไปชั้นสูงๆหน่อยผมก็เดินขึ้นบันไดอ่ะปึ๊บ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  โดดขึ้นปุ๊บถึง <laughs> เป็นไง เป็นวิธีที่ ดีนะฮะ มีบันไดไว้ เจ๋งเลยแหละ ปึ๊บ ไม่ใช้เราก็ลบ ใช้ใหม่เราก็สร้างใหม่นะฮะง่ายๆ อ่า เราจะสร้างอะไรอีกดีเนี่ย ข้างบนคิดว่ายังไงดี โล่งๆเนาะ เป็นโล่งๆอย่างนี้ไปเลยดีกว่านะฮะ อ่า เสา เล็กไป ต่อออกมาหน่อย ชึบ ปึ๊บ ประมาณนี้ อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ถูกไหม สามคูณสามป่ะ เอ๊ะหรือเลย เอ๊ะ มันสามคูณสามตรงไหนวะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่อ้าวสี่นี่ว่ะ <laughs> เบลอกันได้นะฮะ เบลอว่ารักแถบไม่ใช่ <laughs> เออ อึ๊บ ก็ ประมาณนี้เนาะ เชื่อ ปึ๊บ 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 อ่ะเดี๋ยวมาพ่นสีที่หลังนะฮะ เอาคงสีขาวนั่นแหละ ชึบ ชึบ อุ้ยตายเกิน เจะ ลบออกปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า หลายคนถามสงสัยนะฮะ ผมยังเล่น Minecraft อยู่ไหม <laughs> เราตอบว่าเล่นนะฮะ แต่ว่า คุณคิดดูว่า อ่า ช่องผมตอนนี้คือ Scrap Mechanic เป็นหลัก ใช่ไหม ขนาด Scrap Mechanic ผมยังไม่มีเวลาลงเท่าไหร่เลย <laughs> Minecraft จะเหลือเหรอ นะฮะ แล้วคนก็ดู Scrap Mechanic กันเยอะกว่าด้วย นะฮะ ตอนแรกผมไม่ชอบ Minecraft นะ แต่ผมมาเจอเกมนี้ผมก็ หลงเลย <laughs> นะฮะ แทบจะทิ้ง Minecraft ไปเลยนะฮะ แต่ผมก็ยังชอบ Minecraft อยู่นะฮะ แต่ผมชอบเกมนี้มากกว่า นะฮะ มันสร้างอะไรได้หลากหลายดีนะฮะ ทำหลายสิ่งที่ Minecraft ทำไม่ได้ นะฮะ อันนี้ผมบอกพูดตรงๆเลยว่า อ่า มันคนละสไตล์นะฮะ สำหรับผม ผมคิดว่า Scrap Mechanic เหนือกว่า Minecraft ค่อนข้าง เยอะ นะฮะ Minecraft เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะ มีคนเอาไปใช้ อ่า ต่างประเทศนะ มีเอาไปใช้สอน การเขียนโปรแกรมนะฮะ คอมพิวเตอร์นะฮะ เขียนรหัสเขียนภาษาอะไรของเขาเนี่ยแหละ นะฮะ ภาษา C ภาษาอะไรของเขาอะใช่ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะว่าอะไรเงี้ย อืม นะฮะ สำหรับ condo ตอนนี้คลิปนี้ผมพอก่อนดีกว่า เรามาดูสิ่งประดิษฐ์จาก อ่า workshop กันนะฮะ ว่ามันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะฮะ เราไป ดูกัน เชิญ Working Flat ที วี คืออะไร See the channel key if you are posting your ที วี workshop please keep if your game crash โอ้ย เสี่ยงต่อการ <laughs> เสี่ยงต่อการเกม crash มากเลย ไม่เอาดีกว่า นะฮะ เดี๋ยวไฟล์เจ๊งขึ้นมาจะซวยอ่ะ Mercedes-Benz is can you can hit light อ่ะ เรามาลองดูนี้ดีกว่า นะฮะ Mercedes-Benz ดูท่าทางจะเป็นรถเมล์ รถโรงเรียนหรืออะไรสักอย่างสร้างโดยคุณ แครกแจ็ค อ่ะ เราจะโหลดใช่ไหมเรากดบวกมา ปึ๊บ อ่ะ เสร็จแล้วมันก็จะเครื่องหมายติ๊กถูกปึ๊บ คุณได้สมัครสมาชิก ผลงานนี้แล้ว อ่ะ กากบาทปิดไป อ่ะ ก็ออกมา กด ปึ๊บ โอ้โห เกมจะค้างไหมเนี่ย แค่กดมันก็ค้างขนาดนี้เลย อ่ะ ลองดูนะฮะ เสี่ยง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองนะฮะ อ่ะ กดบิว อืม ตอนนี้ยังไม่แหลกครับ ยังอยู่บนลิฟต์อยู่ อ่ะ เอาลง อู้ <laughs> ตัวว่าแล้ว ตัวว่าแล้วมันต้องแหลก แต่นิดหน่อยฮะ พอทนได้ พอทนได้อยู่ มันทำอะไรได้ ขึ้นตรงไหนดีวะ <laughs> อ่า นี่เหรอ ใช่ไหม <laughs> แล้วทำไมปุ่มปิดเปิดประตูมาอยู่ใต้ล้ออย่างนี้เนี่ย เออ มันทำอะไรได้ เออ นั่ง เอ้ย อย่าเพิ่งนั่ง เราไปสำรวจข้างในก่อนดีกว่า อ่า แล้วผมจะทำยังไง อ๋อ มีเซ็นเซอร์เหรอ อ๋อ นี่ไง มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างบนนะฮะ อ่า นั่งแล้วมีปุ่มอะไรให้กดไหม ไม่มี สงสัยจะมีแต่ที่คนขับนะฮะ โอ้โอ้ อันนี้ก็ราวจับเนาะ อ่า เนี่ยผมชอบบล็อกนี้นะ มันดูสวยดีนะ บล็อกเนี้ย เขาเรียกว่าบล็อกอะไรอ่ะ อ่า path light block เหรอ เออ สวยดี นะฮะ เชอะ ตรงนี้อะไร ประตูใช่ไหม มาแล้ว เออ เกมนี้ก็ผ่านกันมาเนิ่นนานนะฮะ ที่เขาบอกว่า จะทำ Survival Mode ก็ยังไม่มีสักทีนะฮะ รอมันนานเหลือเกิน มันแทบจะกลายเป็นเกม เกมที่ไม่ใช่เน้นผจญภัยแล้ว เกมแบบเป็น ครีเอทีฟมากกว่านะฮะ ที่นั่งคน โดยสารก็ไม่มีอะไรเนาะ เอ่อ ชึบ เราไปนั่งคนขับดีกว่า เติร์ดเติร์ด ปิดประตู อ่าโอ้โห ทำไมมันเอือดจัง อืดหรือเปล่าอ๋อมันเป็น อ๋อนี่ เห็นไหมเห็นไหมมันเหมือนตัวหนอนเนี่ยเออ เออเจ๋งอ่ะ เจ๋งว่ะ <laughs> อ้าวมีป้ายมีป้ายไฟเลยฮะเห็นไหม นี่ เออสวยดีสวยดี นี่ city รถเมืองนะฮะเมืองร้างฮะตอนนี้เราอยู่เมืองร้าง <laughs> ผมผมไม่กล้าไปแบบนั้นว่ะเพราะว่า สิ่งแต่ละสร้าง <laughs> แต่ละอย่างที่ผมสร้างมันค่อนข้างใหญ่นะครัวมันแหลกว่ะ เลยมาสร้างในแมทเรียบ อ่ะกดเลขสองดูมีอะไร ฮัลโหล อ๋อประตูนั่นเอง อ่าไปเลขสาม เลขสามมีอะไร ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อ มันประตูอีก อ๋อ ประตูอีกบานหนึ่ง อ๋อ นั่นไง อ่ะ เลขสี่ อะไร เลขสี่มีอะไร <laughs> เดี๋ยวนะ ทำไมมันนิ่งเหลือเกิน เดี๋ยว <laughs> กดเลขสี่หลายรอบแล้ว มีอะไรเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย หรือเป็นไฟ หรือเปล่า ไฟข้างหลัง มองไม่เห็นอีก ซูมออกได้แค่นี้ <laughs> ช่างมัน หาเลขห้า เลขห้า นิ่งอีกตามเคย มันอาจจะไม่นิ่งแต่ผมมองไม่เห็นน่ะ มันคืออะไร เลขห้านิ่ง อ่ะ เลขหกอ่ะ อ๋อ อ๋อ เลขหกแต่นะฮะ เลขเจ็ด อ่า เลขเจ็ดวิทยุ อ่า ขอเพิ่มเสียงนิดนึง อืม อ่า เลขแปดไฟนะฮะ เลขเก้า อ๋อ เลขเก้าไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้าย นี่ ติดข้างเดียว อ่ะ เลขเก้าปิด อ่า เลขศูนย์ก็ข้างขวา นี่ ไอ้ข้างขวาเว้ย ขวาเว้ย <laughs> เปิดไฟเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย อ๋อ อ่า เท่ดีนะฮะ เลขสี่เลขห้านี่ปุ่มอะไรนี่ยังไม่รู้เลย กดมั่วนะฮะตอนนี้ อ่า แล้วตัวจะรู้ไหมเนี่ยอันไหน <laughs> อันไหนเลขอะไร อืม เราดูในรถกันดีกว่า จะเห็นไหม เลขสี่มีอะไร เลขสี่ปุ่มนี้ เอ่ม นิ่ง <laughs> มันคืออะไรเนี่ย เลขสี่ เลขห้า เหมือนได้ยินอะไรขยับสักอย่าง เงียบ <laughs> ไม่รู้มันคืออะไรวะ เราลงกันดีกว่า นะฮะ อ่ะ ปุ่มไหนเปิดนะเนี่ย โชว์ เอ๊ะ เอ๊ะ อ่ะไม่เปิด อ่ะเวนโดนขังแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> เกิดอะไรขึ้น Help me ออกไม่ได้ <laughs> อ่ะ ได้ละ อ่า ดูวงจรกันดีกว่า อ่า ชึบ อืม ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะฮะ เยอะเลยล่ะ <laughs> โอ้โห แต่คิดว่าตรง logic gate ตรงนี้ ถ้าไม่เกี่ยวกับประตูนี่ เดาได้อย่างเดียวฮะว่าสวยงาม <laughs> เอาไว้ประดับสวยงามเฉยๆนะฮะ อย่างข้างหน้าเนี่ยประดับสวยงามแน่นอนนะฮะ เป็นแบบเหมือนตัวหนังสือ ป้ายรถมีวิ่งเนี่ย อืม ก็เข้าใจคิดดีนะฮะ อ่ะ เอาออกกันดีกว่า ชัก ชักจะเบื่อกับความแหลก <laughs> อ่ะ โอเคนะฮะ อ่ะ ในวันนี้สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้ คลิปนี้ค่อนข้างยาวนิดนึงนะฮะ ก็ไม่ได้กะเวลาไว้นะฮะ ก็คิดว่าสงสัยจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะฮะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค นะฮะ ก็ สำหรับวันนี้จบกันเพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับ Scrap Mechanic นะฮะ เอาว่าไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมกด Like Subscribe นะฮะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ เม้นต์มาบอกกันได้นะฮะ ว่าอยากให้ตกแต่งอะไรสำหรับ อ่า condo หรูของผมอันนี้นะฮะ อ่า คิดว่าจะเอาสระว่ายน้ำไว้ข้างหน้าดีหรือข้างหลังดี อ่า หรือว่า ควรจะมีอะไรตรงทางเดินระหว่าง อ่า เชื่อมไปทางห้องพักกับตัวลิฟต์ไหมนะฮะ ควรจะตกแต่งยังไงดี หรือว่าใครไปเจอ อ่า เฟอร์นิเจอร์ พวกตู้ พวกโต๊ะเสื้อผ้า อ่า ห้องครัวอะไรอย่างเงี้ยฮะ อุปกรณ์อะไรต่างๆ ถ้าไปเจอใน workshop มา หรือมีไอเดียดีๆในการสร้าง คุณสร้างมาฮะ แล้วโพสต์ workshop ไว้นะฮะ เดี๋ยวผมจะไปโหลดมาดู นะฮะ อ่ะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ อย่าลืมกด Like Subscribe นะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย